สองสามวันมาเนี้ย ดูนัดเหนื่อยๆนะ พักบ้างก็ได้ แล้วนัดทานข้าวหรือยัง
พลอย อย่าเพิ่งมายุ่งกับงานของน้าได้ไหม
ฮัลโหล ภูมิเหรอ นี่พลอยนะ ช่วงนี้พลอยเครียดมากเลยอ่ะภูมิ ภูมิพอจะมีเวลาว่าง มาหาพลอยได้ไหม ได้สิ พลอยจะรอนะ
คัทหยุดอ่ะสี่สามสอง
เข้ามาสิภูมิ ขอบคุณนะที่มาหาพลอยอ่ะ เวลาพลอยมีปัญหาก็มีแต่ภูมิเนี่ยแหละ ที่เป็นที่ปรึกษาให้กับพลอยได้
คงไม่มีอะไรหรอกพลอย งานนัดเขาคงเยอะเลยดูไม่มีเวลาให้พลอยอะ จำได้ไหม ตอนที่เราเคยคบกัน ตอนนั้นพลอยทำงานกลับบ้านดึกทุกวันเลย ภูมิยังแอบน้อยใจพลอยด้วยรู้ไหม นี่ ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ งานนัดคงมีเยอะจริงๆแหละ
ทุกวันเนี้ยพลอยอยู่กับนัทก็จริงนะ แต่นัทอะหมกตัวทำงานตลอด เวลากินข้าวอะนัทยังเอางานมาทำด้วยเลยอะ พลอยเหมือนพลอยไม่มีตัวตนสำหรับนัทเลยอะ
เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้น คืออะไร
นัท ช่วงนี้นัทเป็นอะไรอ่ะเรามีอะไรทำไมเราไม่คุยกันล่ะ แล้วเราหมกตัวทำงานอ่ะ นัทเป็นอะไรอ่ะนัทมีคนอื่นแล้วใช่ไหม
นัดก็แค่เหนื่อยอะ ขอเวลาหน่อยนะ
ฮัลโหล ภูมิเหรอ ภูมิกำลังจะมาหาพลอยเหรอ ดีสิ งั้นพลอยรออยู่ที่บ้านนะ
เป็นอะไรพลอย
ภูมิพลอยไม่ไหวแล้ว พลอยไม่มีค่าอะไรสำหรับนัทแล้วใช่ไหม นัทเขารักคนอื่นแล้วใช่ไหม ใช่ไหมภูมิ
พลอย
นัท
ไม่ต้องมาอธิบายอะไรแล้ว
พลอยไม่มีค่าอะไรสำหรับนัทอยู่แล้วนี่นัทจะมาสนใจพลอยทำไม
มันไม่มีอะไรหรอกนัท
นัทมาก็ดีแล้วที่ผ่านมานัทไม่เคยสนใจพลอยเลยถ้านัทอยากให้พลอยไปพลอยก็จะไป
นัด นัดก็แค่
นัท นัทพลอยขอโทษนะ
นัดขอ นัดขอโทษนะ
ได้ยินไหม ได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอ เธอจะอยู่ไหนอยู่จะฟ้าไกล เพียงให้เธอรับรู้ ได้ยินฉันบอกเธอไหมว่าคนคนนี้รักเธอนี่ไงคำว่ารัก ที่เธอรอฟัง ได้ยินไหม พรุ่งนี้เหมือนจะนั้นอยู่แสนไกล ได้ยินไหม ได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอ เธอจะอยู่